สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรของเรา มีเรื่องจะมาประชาสัมพันธ์ เกี่ยวกับการรับสมัครเลือกตั้ง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรอำเภอเลิงนกทา เขตเลือกตั้งที่ 5 กรณีแทนตำแหน่งที่ว่างครับ ซึ่งเราเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 8 ถึงวันที่ 12 มกราคม 2569 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีถึงเวลา 16 นาฬิกา 30 นาทีครับ สำหรับสถานที่รับสมัคร ณ ห้องประชุมสีเงิน องค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธร ถนนเทศบาล 1 ตำบลในเมือง อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร ซึ่งมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ครับ โดยหลักฐานการรับสมัครเลือกตั้งประกอบด้วย 1. สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน แต่ถ้าผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นบุคคลซึ่งไม่ต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนตามกฎหมาย ให้ใช้บัตรประจำตัว หรือหลักฐานอื่นใดของทางราชการที่มีรูปถ่าย และมีหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สามารถแสดงตนได้พร้อมสำเนาจำนวน 1 ฉบับ 2. สำเนาทะเบียนบ้านจำนวน 1 ฉบับ 3. ใบรับรองแพทย์ 4. ค่าธรรมเนียมการสมัครสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรจำนวน 2,000 บาท 5. รูปถ่ายหน้าตรงไม่สวมหมวก หรือรูปภาพที่พิมพ์ชัดเจน เหมือนรูปถ่ายของตนเอง ขนาดกว้างประมาณ 8.5 เซนติเมตร ยาวประมาณ 13.5 เซนติเมตร จำนวน 10 รูป 6. หลักฐานการแสดงการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา เป็นเวลาติดต่อกัน 3 ปี นับถึงปีที่สมัครรับเลือกตั้งของผู้สมัคร ได้แก่ปีภาษี 2566 ปีภาษี 2567 และปีภาษี 2568 เว้นแต่เป็นผู้ไม่ได้เสียภาษีเงินได้ ให้ทำหนังสือยืนยันการไม่ได้เสียภาษี พร้อมทั้งสาเหตุแห่งการไม่ได้เสียภาษี 7. หลักฐานอื่น ๆ ที่จำเป็น เช่น เอกสารใบเปลี่ยนชื่อตัว หรือชื่อสกุล สูติบัตร หลักฐานหรือใบรับรองแสดงการเกิด ถิ่นที่อยู่ พร้อมสำเนาจำนวน 1 ฉบับ เป็นต้น ผู้ใดที่จะประสงค์สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธร ให้ยื่นใบสมัครด้วยตนเอง ตามวันเวลาสถานที่ และหลักฐานการรับสมัครตามที่กำหนดครับ